เธอผูกคอตายใต้ต้นชมพู่ ถนนสายสมุทรสาครกรุงเทพ ประสบการณ์ชวนขนหัวลุกเรื่องนี้เกิดกับพี่นันซึ่งเป็นพี่ที่ทำงานเล่าให้ผมฟัง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ30 กว่าปีก่อน แรกเริ่มพี่นันมีอาชีพทำนาเกลืออยู่แถวสมุทรสาครต่อมาก็มีคนชวนให้แกไปขับรถเมล์ดู ซึ่งแกก็ตกลงโดยในระยะแรกก็ไปเป็นกระเป๋ารถเมล์ก่อนจากนั้นอีก2 ปีถึงได้ขยับมาเป็นคนขับรถแทน ตอนนั้นพี่นันขับรถบัสแดงวิ่งระหว่างสมุทรสาครมากรุงเทพระยะทางราว 30 กิโล โดยแกขับช่วงประมาณ 7-8 โมงเช้า และพอเย็นๆก็เลิก ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งแกเกิดมีเหตุ ให้ต้องขอลาเจ้านายเพื่อกลับบ้านเกิดที่อุบล โดยไปครั้งนั้นหลายวันพอกลับมาอีกทีเถ้าแก่อู่รถก็ขอให้พี่นันเปลี่ยนไปขับตอนกลางคืนแทนได้ไหม โดยอ้างเหตุผลว่าคนขับเดิมไม่มา พี่นันเป็นคนไม่เรื่องมากอยู่แล้ว เถ้าแก่สั่งอะไรก็เอาโดยรถเที่ยวที่แกขับวันนั้น ออกจากท่ารถตอนตี 4แถมวันนั้น ยังต้องวิ่งรถไปทั้งที่ไม่มีกระเป๋ารถด้วยต้องใช้วิธีวางกระป๋องเงินไว้เวลาผู้โดยสารขึ้นลงก็หยิบทอนกันเอาเอง เมื่อรถวิ่งออกจากท่ามาได้ไม่ไกลที่ข้างทางพี่นันก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะเหมือนคนมายืนคอยรถทั่วไปอยู่ตรงใต้ต้นชมพู่ขนาดใหญ่ เธอแต่งกายเสื้อเชิ้ตสีขาวนุ่งกางเกงผ้าขายาว พอพี่นันจอดรถประตูก็เปิดออกผู้หญิงคนนั้นก็ยืนเฉยๆไม่พูดอะไรพี่นันแกเลยบอกว่าจะไปไหมรีบขึ้นมาเร็วๆ สักพักผู้หญิงคนนั้นก็ขึ้นมาบนรถและเดินไปนั่งที่เบาะตอนท้ายสุด หลังจากนั้นพี่นันก็ขับรถไปตามทางเรื่อยๆสักพักมีกลุ่มแม่ค้ามาโบกเรียกแกก็รับขึ้นมาแต่ที่มันน่าแปลกก็คือแม่ค้าที่ขึ้นมาพอไปนั่งข้างหลังได้ไม่นานก็จะรีบขยับกลับมานั่งข้างหน้ารถด้วยสีหน้าท่าทางหวาดกลัวแต่ก็ไม่พูดอะไร เมื่อรถขับมาถึงท่ารถที่กรุงเทพพี่นันก็วนไปกลับรถจากนั้นนำรถมาจอดเทียบที่ท่าตอนเดินลงไปเช็ครถก็หันไปดูที่ท้ายรถปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงนั่งอยู่ท้ายรถพี่นันก็ไม่คิดอะไรเดินลงมาคุยกับนายท่าและคนเช็ครถตามปกติ เป็นธรรมดาที่เมื่อรถไปจอดที่ท่าก็จะมีคนคอยตรวจเช็ครถโดยมีลุงคนหนึ่งที่ทำหน้าที่นี้แกเดินไปเปิดฝาท้ายรถดูว่ามีของอะไรเผื่อใครทำลืมเอาไว้แล้วแกก็ถึงกับสะดุ้งเฮือกพร้อมรีบกลับมาเล่าให้พี่นันฟัง ว่าแกเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไปย่อตัวอยู่ในที่เก็บของท้ายรถสภาพน่ากลัวมาก ตาโตหน้าเขียวลิ้นจุกปาก และก็เล่าถึงลักษณะการแต่งตัว ซึ่งมันตรงกับผู้หญิงที่พี่นันเจอตอนขับรถขาที่จะมาเลย พี่นันตกใจเดินขึ้นไปดูที่รถแต่ทีนี้ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้น ที่เมื่อกี้เห็นนั่งท้ายรถมาตอนนี้ไม่อยู่แล้ว ตรงฝาท้ายที่เก็บของก็หายไปด้วยเช่นกัน ฝ่ายลุงที่เจอผีสาวตนนั้นก็บอกว่าปกติพวกนี้มันจะขึ้นรถมาไม่ได้น่าเพราะรถมีแม่ย่านางอยู่ทุกคันนอกจากใครจะเรียกให้ขึ้น มาคราวนี้พี่นันนึกออกเลยว่าตัวเองนั่นแหละที่เป็นคนจอดรถ และยังเรียกเธอขึ้นมาบนรถเองเธอถึงได้ตามมา ตอนพี่นันจะขับรถกลับไปที่ท่าสมุทรสาคร ก็เริ่มวิตก เพราะมันยังไม่สว่างเลย แต่ก็ต้องทนไปเพราะมันคือหน้าที่ระหว่างที่ขับรถออกมาจากท่าพี่นั้น ก็ระแวงมาตลอดทางแต่ก็ยังคงเห็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น มาปรากฏให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะเช่นบางทีโผล่มานั่งตรงเบาะแถวหลังสุดบ้าง และที่น่ากลัวคือบางทีก็โผล่มาตรงเบาะหลังคนขับที่แกนั่งเล่นอ่าวพี่นันเสียวสันหลังไปตลอดทางเลยทีเดียว พอรถวิ่งมาจนถึงจุดที่เป็นต้นชมพู่ใหญ่ ซึ่งพี่นันจำได้ว่าเป็นจุดที่ผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถมาแกก็ทำการจอดรถก่อน จะเดินไปที่ประตูแล้ว ก็พูดไปลอยๆว่า ขอให้ลงตรงนี้เถอะนะอย่าตามมาอีกเลย จากนั้นแกก็กลับมาขับรถต่อ จังหวะที่รถวิ่งผ่านต้นชมพู่ต้นนั้น แกก็อดที่จะเหลียว ไปที่กระจกข้างไม่ได้ปรากฏ ก็ยังเห็นวิญญาณผีสาวคนนั้นอีกแต่ทีนี้ขึ้นไปขย่มอยู่บนต้นชมพู่เล่นเอาแกยิ่งหลอนเข้าไปอีก ท้ายสุดเมื่อรถวิ่งมาถึงท่าพี่นันก็โดดลงจากรถรีบไปคุยกับคนที่อู่รถ พร้อมกับเล่าเรื่องที่เจอวิญญาณสาวให้คนที่อู่ฟัง คนที่อู่เมื่อได้ยิน ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ากล้าขับรถผ่านต้นชมพู่ตอนดึกได้ไง เพราะเมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งจะมีผู้หญิงไปผูกคอตายอยู่ตรงนั้นแล้ววิญญาณแกเฮี้ยนมากขนาดเที่ยวหลอกหลอนชาวบ้านแถวนั้นไปทั่ว ซึ่งพี่นันเองก็เพิ่งมานึกออกเพราะช่วงเวลาที่เกิดเหตุนี้มันตรงกับที่แกล่างานกลับบ้านเกิดที่อุบลพอดีจึงไม่รู้เรื่อง และนี่เป็นประสบการณ์ความหลอน ซึ่งเป็นที่ร่ำลือของคนที่บ้านอยู่แถวนั้น หรือต้องอาศัยถนนเส้นนั้น เพื่อวิ่งผ่านในยามค่ำคืนอยู่ระยะหนึ่งเลย จนเมื่อเวลาผ่านไปนานวันถนนตรงนั้นจากเดิม ที่เป็นลูกรังบ้างลาดยางมะตอยบ้าง ก็เริ่มพัฒนาไปมีการขยายถนนมาเป็นปูนคอนกรีตอย่างดี ส่วนต้นชมพู่ที่มีผู้หญิงไปผูกคอตายต้นนั้น ก็ถูกตัดโค่นไปแล้ว เรื่องราวความน่ากลัวสยดสยอง จึงค่อยๆหมดไปและแทบจะไม่มีคนพูดถึงแล้วในปัจจุบันนี้